loverrukk อยู่ไหนอะ ฮารุ
สวัสดีค่ะ
IG Mewnich เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไง
โอ้
สวัสดีจ้าเป็นไง EP ล่าสุดอ่ะยัง
ยังยังยัง คืออยู่ออฟฟิศเวอร์ EP ล่าสุด ผัดกะเพรา
อีกแล้วเหรอเราลองเปลี่ยนเมนูไหม เราลองเป็นต้มแซ่บอะไรเงี้ย
มัน โอ๊ย มันแซ่บเกิน ต้มแซ่บกระดูกอ่อนเนี่ย
โอ้โห กระดูก <laughs> นี่ไง Mewnich ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะเมื่อกี้เพิ่งชวนไปนี่
อืม อืม
ชวนอีกสักรอบจ้า สวัสดีค่ะทุกคนใครที่รอดู คุณวานร้านชำเธอฉันส่งเธอไปแล้ว ขึ้นไหม เจจูน โอ๊ะ ทำไมอ่ะ นี่ไง invite ไม่ขึ้นขึ้นแล้ว Welcome อ้าว
อ่าขาดอีกหนึ่ง
มาแล้วค่ะ
Welcome แล้วหนึ่งเหลือ June ที่ยังไม่ได้ อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บนรถค่ะเป็นที่ที่สงบที่สุดของบ้านแล้ว
<laughs> เมื่อกี้พี่ก็เพิ่งพุ่งมาจากรถเหมือนกัน ที่มาเลทเพราะว่ารีบขึ้นห้องก่อน
รถติดมากค่ะวันนี้
สุดๆทำไมของ June เข้าไม่ได้อ่ะ ไหนดูซิขออีกสักรอบ เอ้ยไม่ได้ น้อง June น้อง June ลองดูไหมว่ามันขึ้นหรือเปล่า ไม่ฉันส่งเธอไปแล้วเธอต้องรับฉันก่อน ฮารุฮารุ ต้นน้ำเอ้า ไม่ขึ้นน่ะของน้อง June ไม่ขึ้นน่ะ ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาละ
ไม่มี มันบักหรือเปล่าหรือพวกเธอกดชนกันหรือปะ
ไม่เมื่อกี้พี่ก็เข้าไปอีกรอบหนึ่ง อ๋อหมายถึงพี่กับน้อง June ใช่ปะ
อืม
เอาใหม่ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ แป๊บนึงนะ คือตอนนี้มีคนขอคำขอมา108มากซึ่งไม่กล้ากดเลย ตอนนี้ ทุกคนคะเราขอเป็น สี่สาวเวลสโต
แล้ว Mewnich เข้ามาได้ไงหมายถึงว่าพี่มิวเป็นคนกดเชิญแล้ว
ใช่เดี๋ยวนะ น้อง June อ้าวหายไปแล้ว
อาจจะออกมาแล้วเข้าใหม่
โอ้โอ อ่ะ น้อง June พี่กดไปหนึ่งทีน้องจูนขึ้นปะ
เกิดแต่กับ June เอ
มาแล้ว
อ
ใส่ฟิลเตอร์ก่อนเลยหนึ่งหาฟิลเตอร์ดีกว่า
ในที่สุด คือสี่สาวสี่สไตล์เวอร์
ถูกสภาพ
ดีนะที่ฉันเลือกฟิลเตอร์ใส่แว่นมา
ฉันมีแว่นเป็นของฉันเองไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์
<laughs>
ฉันหาก่อน
ใกล้แล้ว EP ต่อไป EP
โอ้
8
มันเวอร์เกิน
ใครจะอดใจไหวไหวเป็นไทยหมาน้อยป๊อกแป๊ก
อ่ะจิ้นละเนี่ยจิ้นละอ่ะงงละ EP ที่แล้วก่อน EP ที่แล้วก็คือ เรื่องของเราพูดบ่อยแล้วพูดเรื่องของคนอื่นบ้างดีกว่า
ใช่เพราะว่าเหมือนครั้งแรกป่ะที่เรามาไลฟ์ด้วยกันอะ
ใช่ ก็คือ คู่
ต้นน้ำชมพ
ชมพูต้นน้ำ
ู
อืม
ถามจริงนี่ฉันพยายามคิดเลยนะเอ๊ะฉันจะพูดผิดหรือเปล่า
เออ ยังไงนะ เออ
คู่เราก็
ไปเจอไป
ไปเปิดตัวกับแม่เรียบร้อย แบบไม่ทันตั้งตัว
ฉันเห็น ฉันเห็นมีแม่เธอเยอะมากใน X อะ
จริง
ใช
แม่ทำอย่างเงี้ย
่
อะไรอย่างเงี้ย
แต่จูนว่า EP นี้น่าจะ มีแม่เพิ่มขึ้นนะ
เยอะกว่าเดิมใช่
จริงเหรอ
อาจจะแม่ไม่ใช่แค่หนึ่งอาจจะแม่หลายคนอ่ะ
เออ ฮะ
แต่ที่มีอยู่คือแมวน้ำแน่นอน100 เปอร์
เอามันก็ต้องมีอยู่แล้วสิ
เรื่องนี้ยกให้เป็นมีมแห่งชาตินะคะ
เออ
ค่ะยังไงก็
ใช่
ยังไงวันนี้แฟนๆที่รอดูอยู่อย่าลืมนะคะติด #WhaleStorexoxo EP8 นะจ๊ะ
เก่งมากค่ะตาม
เขาเริ่มเล่นถ่ายกัน
แต่แล้ว
สคริปต์
เมื่อไหร่อ่ะ
ว่า
ใช
จริง่ เร็วมากแต่ว่าก็จะได้จะ
เรามี100 EP นะทุกคนกลัวอะไร
โอ้โหไปถ่ายตอนไหนอะ
โอเคโอเค ดูจนลูกโตอ่ะ
แต่ EP 8แล้วก็ยังแบบว่าเข้มข้นอยู่เลย
ใช
อืม่ เอ้ยอยาก
ความเข้มข้นไม่แผ่วลงเลย
นี่อยากรู้อะขอถามอ่ะขอแทรกนิดนึงอยากรู้ว่าสองคนนี้ EP ที่แล้วอะ เรามีอะไรบ้างนะหมายถึงว่าคู่เนี่ย มีอะไรหรือว่าในกองเป็นยังไงนะ
EP ที่แล้วก็คือเราจับมือกันไปบอกแม่ว่าเราเป็นแฟนกันค่ะ
ว้ายฉันน่าจะมีเอฟเฟกต์เนาะติ้งติ้งติ้งอะ
ซึ่งน่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนไม่คาดคิดว่าชมพูจะทำใช่ไหม
คือชมพูเดินไปบอกแล้วก็
<laughs>
ตัดจบเลย
จริงเหรอแล้วแม่ก็ทำ
เรา
โดย
หน้า
เราก็เลยเป็นมีมแม่
ใช่ โดยทิ้ง
เหมือนปะ
ให้คนดูเดาว่าแม่จะไปทางบวกหรือไม่นะ
แต่พูดตรงๆนะ
แม่อาจจะทางบวก
พูดตรงๆว่าตั้งแต่แบบอ่านคอมเมนต์ทุกคนมานะ
อะ
ยังไม่มีใครเดาถูกเลยว่าแม่จะทำยังไงต่อ คือทุกคนแบบเดาหลายทางมากแต่ยังไม่อยู่ในช้อยเลยเพราะงานต้องดูนะคะคืนนี้
ให้ฉันเดาฉันว่าแม่บวกแต่อยู่ที่ว่าทางบวกหรือว่าพร้อมบวก
อ่ะ
นะ
บวกคือยังไงคือยอมรับได้อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ก็อาจจะยอมรับได้หรือว่าพร้อมบวกกับลูกสะใภ้ไง
อ่า
เราเล่นใช่ไหมมันก็ต้องมีแบบ
ก็ไม่ถูกนะ
เอ้าจริงเหรอ แม่อาจจะงงเหรอแม่
มัน
สรุปแม่
ซับซ้อนกว่าที่ทุกคนคิด
หรือ
เออ
หรือว่าแม่รู้อยู่แล้ว
หรือแม่ ไม่แน่ ไม่
ก็ไม่ใช่
เอ้า หรือว่าแม่อาจจะพูด
ทำไมอึกอักก่อน
ก็
ว่า
ล่ะ
ไม่รู้
แม่อาจจะพูดว่ารู้ตั้งนานแล้ว
ไม่รู้ โอ้โห อีกแค่ชั่วโมงเดียวก็จะได้ดูแล้วค่ะทุกคนไม่ต้องเดาหรอกเพราะเดาไปก็เดาไม่ถูกจริงๆชาวเน็ต
เออ อืม
EP นี้แม่ยังไม่หายอึ้งมีคนบอก
แม่อึ้งต่อ
กลายเป็นคู่แมวน้ำวานเศร้าแทนปะ วายไม่รู้
นะ
เอ้ยหรือยัง
ไม่รู้นะครับ
หรือเปล่า
ปีที่แล้วไม่ใช่ปีที่แล้ว EP ที่แล้วมันแบบ หวานเกินหรือเปล่ารู้สึกมันแบบ แคนคอ
อืม
EP นี้จะเป็นมาราแล้วเหรอคะ
เออ อะไรนะ
EP นี้จะเป็นมาราแล้วเหรอคะ
ก็
เออมาระ
มาระมาระตอนนี้เลิกให้ทำกะเพราก่อนเราต้องเป็นต้มแซ่บไปก่อน
ผัดเออหรือว่า EP เนี่ยจะเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อน
อุ้ยฉันเห็นโจทย์อันนี้มาฉันมีโพย
อุ้ย มีคนบอกว่าแมวน้ำวานเลิกกันให้ดูทีค่ะ
อุ้ย
เฮ้อ
ตอนงอนี่แหละ เดี๋ยวรอดูเลย <laughs> มีปะ อ่ะฉันขออ่านโพยหนึ่งที
มีปะ
ถ้าเป็นอาจารย์แล้วต้องให้คะแนนความหวานของทั้งสองคู่ คิดว่าแต่ละคู่ตอนนี้ได้คะแนนความหวานเท่าไหร่ เราจะให้กันสี่คนหรือว่าจะให้แฟนๆพิมพ์
เอา เออเออ
เป็น
ให้กัน
เออ
คนคน
ก่อนให้กันก่อนให้กันก่อนไหม
เออเป็นคนคนเลยว่าความคลั่งรักแต่ละคนเป็นยังไง
เออเออเออให้กันก่อนให้กันก่อน
โอ้ย ฉันต้องเริ่มก่อนสินะ <laughs> ก็คุณวานอะถ้าคุณวานแล้วกัน ให้ความหวานของวานแมวน้ำ ตอนนี้ 99.9999%
ยังจะเล่นตัวงูอ่ะ
<laughs> ไม่งั้นมันไม่มีอะไรโดนว่าโดนแซวไง
โอเค
ถ้าเราให้เต็ม เออ ส่วนสองคนนี้ ต้นน้ำกับชมพู จริงๆแล้วถ้าตัดเรื่องแบบว่าเออเรื่องที่กลัวแม่รู้อะรู้สึกว่าหวานเต็มแม็กมาก หวานเจี๊ยบอะ
อืม
อืมแต่ดราม่าก็สู้เหมือนกัน <laughs> อ่ะน้องเลิฟ
หรืออาจจะไม่มีดราม่าก็ได้ปะ
เขาดราม่าอยู่ค่ะเขาดราม่าดูอีพี
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ความคลั่งรักทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าแมวน้ำเต็มร้อยให้ล้าน คือ
จริง
คลั่งรักเกิน
ฉันให้คะแนนคือ <laughs> ฮอปเห
อันนี้คืออะไร
พี่เจอ
รอ เย็นเหรอเย็น
ขอบคุณนะ
มันเศร้าแล้วมันเศร้าตั้งแต่ตอนนี้เศร้าเหรอ
เอาเหรอ
คือมันคลั่งรักเกิน ก็ต้องรอดูต่อไปว่ามันจะคลั่งรักกันจน เรื่อยๆหรือเปล่าอ่ะ หรือมันจะพลิกล็อกกันน่าดู ก็ต้องรอดูEP นี้
มาต่อไปน้องจุยคิดว่าไงจ๊ะ
นั่นจะคิดว่าโจทย์คำถามอะไรนะ
เอาเออ
ให้ไป
ถ้าให้คะแนนความหวาน
เออให้คะแนนความหวานความคลั่งรักของตัวเอง
ของตัวเองของคู่ตัวเองใช่ไหม
ของทั้งสองคู่ทั้งสองคู่อ่ะคู่คู่ วานแมวน้ำกับต้นน้ำกับชมพูเป็นยังไงให้เท่าไหร่
อ่า ให้วานแมวน้ำล้านเลย
โอ้โห
เพราะยังไม่เห็นทะเลาะกันสักที นี่ชงอยาก
เฮ้
อ้าว
ให้ทะเลาะกันจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
ย
เข้าใจไหมว่าคนดูต้องการดราม่า
เลยเหรอ
เหนื่อยจะถาม
เธอจะให้พวกฉันทะเลาะกันทำไม
ถูกอ้าวถูก
ขอร้องอย่าทำให้รู้สึกว่าอยากเล่นฟิลเตอร์ดิ
แต่ <laughs> ใครมีฟิลเตอร์อะไรตลกตลกงัดออกมามิวนิกไม่มีแน่เลย
นี่
ใช่หนูไม่มีอะทำไงดีอะ
มิวนิก คาดหวัง คาดหวัง
ยูนิค
ไม่มีอะ
ไม่ได้
ไม่เป็นไรงั้นทำหน้าตลกเอาก็ได้ถ้าไม่มี
ไม่มีอะมันหาจากไหนอะ
เออเออหนูทำหน้าตลกไปเออ
ฟิลเตอร์
น่ารักว่ะ
<laughs>
เอ๊ะเอาหน้าเหมือนทุกคนอยู่
โอเค เฮ้ยบทฉันบทฉัน
เอาเอาขอโทษขอโทษละกัน
เออเออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ส่ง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 ใหม่
เออขอโทษละกันขอโทษละกัน
ไม่เล่นแล้วเอางี้
สักนิดอ่ะสักนิดสักนิด
ต่อต้นน้ำชมพู
สักนิดเผื่อให้เขาไปทำเป็นมีมหน่อย
คือต้นน้ำชมพู ไม่เอาไม่เอาต้นน้ำชมพูแล้วกันต้นน้ำชมพูคิดว่าให้ความหวานสัก 7ก่อน เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเชิ้ตฟ้ายังไม่ออก ทุกคนต้องรอก่อนนะ
อืม
เชิ้ตฟ้านี่คือไฮไลท์ของเรื่องนี้นะคะ
เฮ้ยเขามีจริงเขา
ฉันอยากดูอ่ะ
ของต้นน้ำชมพู
ไม่ได้มีแค่นั้นป่ะเขาไม่ได้มีแค่ pilot ใช่ไหม
เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
ไม่ใช่สิมันยังไม่ออกสิเจ๊
รอเลย
เจ๊ต้องรอก่อนนะ อ่ะไปมิวนิกไปมิวนิกเอาอะไรที่มันสาระสาระหน่อย
อุ้ย
พี่เราสี่คนอยู่ด้วยกันนี่ไม่น่านะ ของหนูเหรอถ้าให้คู่วานแมวน้ำคือเขาแบบทะลุประหลอดไปมากตอนที่แมวน้ำมองคุณวานอย่างข้างรัก
บอกแล้ว
อืม
ที่สุด <laughs> คุณวานชอบใจ ส่วนคู่ต้นน้ำชมพูรู้สึกว่าขอเพิ่มคะแนนความรักจนกลายเป็นความกล้าละกัน
คือว่าความรักกลายเป็นความแค้น
ให้ <laughs> ความรักกลายเป็นความกล้าให้ ไม่ทันเต็ม10เลย
อือหือ
เออ
แบบว่าหนูว่าหลายคนก็ไม่อยากจะเชื่อเพราะว่าชมพูนี่แบบพูดหลายรอบมากว่า เขาตัดสินใจแล้วแล้วก็บอกแม่แม่หนูมีอะไรจะบอกแต่เขาวเนี้ยมันคือของจริง
อืม
อืม อย่ามาว่าชมพูนะ
อ่ะ เอ้ยยังไม่พูดเลย
<laughs> ออกตัวไว้ก่อนออกตัวไว้ก่อน
คือเอางี้อยากรู้ว่าแฟนๆมีวิธีอะอย่างแม่รับมือกับคุณแม่ยังไงใครใครอะให้แฟนๆคอมเมนต์แบบว่าส่งกำลังใจให้ชมพูกับต้นน้ำกับการเข้าหาแม่ให้แบบเป็นลูกรักเป็นลูกสะใภ้ที่น่ารักเป็นแฟนของลูกที่ดีอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนมาคอมเมนต์กันหน่อย
เดี๋ยว ให้นี่ดูจ้า ดูหน้ามาดู
<laughs> แต่ตอนเนี้ยช่วย
หน้าแม่กับหน้าฉัน
ช่วย ช่วยมิวนิกก่อนตอนเนี้ยช่วยมิวนิกก่อน
โอเค
มิวนิกหมุนติ้วละ
อืมฉันก็เครียดใช่ย่อยนะจ๊ะ โอเคโอเคลูก
มิวนิกหมุนละ
เอลนี่
มิวนิกไปไหนอ่ะเฮ้ยกลับมาก่อน
มิวนิกกลับมาก่อน กลับมาก่อน
ฮัลโหล
เฮ้ยเสียงฉันเป็นยังไงอะเสียงฉันอิวอิวอิวปะ
มิวนิก เน็ตบ้านพี่มันโอเคนะ
นั่นคือเป็นการชวนไปหาที่บ้านแบบงงๆปะแบบเนียนๆ
นั่น
มิวนิกหายไปแล้วช่วยด้วย
เอา
อ่ะ
เอา
ไม่เป็นไร
พี่มิวก็เหมือนเฮ้ย อันนี้เป็นที่เน็ตใครวะทำไมรู้สึกเห็นภาพทุกคนแบบเบอร์เบอร์นิดนึง
เอา
ฉันจ่ายเงินแล้วนะ
เฮ้ย <laughs>
ฉันจ่าย
ของพี่
หายไปเลย
เงินค่าเน็ตละ
มิ้วอ่ะ ตอนเนี้ยเหมือนของพี่มิ้วอ่ะไม่ชัด
เออหรือมันเป็นที่เน็ตพี่มิวหรือเปล่า
ชัดแหละ
เลิกลักเลย อย่านะอย่านะฉันจะมาเป็นสองเรื่องไม่ได้เรื่องที่แล้วฉันก็เป็น
ไลฟ์ที่แล้วเป็นไหม ลามิวนิกหน่อย
เน็ตใครเอ่ยเน็ตใครอย่าเน็ตฉันอย่าเน็ตฉัน
นี่มาเอ้า
มาละ
ค่ะ
Welcome back
เออ
ใครเอาหนูออกไป
ไม่
หนูออกของหนู
ไม่มีใครเอาหนู
ไม่มีใครทำ
เอง
หนูออกไปเอง
หนูออกของหนูเอง
มันรู้นะ
เฮ้ยฉันเห็นข้อนี้ฉันเห็นข้อนี้ในเรื่องแมวน้ำกับคุณวานเรียกลูกค้าเข้าร้าน
เอาคำถามตอบก่อน
ในแต่ละคนลองพูดชวน เรียกคนดูมาดู EP 8หน่อย เราย้อนไหมเมื่อกี้ฉันเริ่มก่อนละ เราย้อนไหม
เมื่อกี้เธอยังไม่ให้เขาตอบเลย
เอาเหรอ
เรื่องแม่อะเออ
ไม่นะให้แฟนๆตอบไง
อ๋อโอเค
ยังไม่ได้อ่านเลยกันมาอ่ะอันนี้เราลองย้อนเดี๋ยวหาเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์รอ
ไม่มีใครตอบเรื่องแม่เลย
เออไม่มีใครตอบเรื่องแม่เลยอะ แม่เขาไม่รักก็กลับบ้านกับแม่ลูกโอ้โหโคตรจะเศร้า
อืมนี่
อุ้ย ไม่เป็นไรหนูรักเขาหนูอยู่ต่อ
ว้าย ใครจะไปอยากกลับกับแม่ล่ะ
ไม่กลับกับมามีหรอกนะ
<laughs> อ่ะขอวิธี เรียกลูกค้ามาดู EP 8หน่อยจ้า เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
มอนอไป
โอเค
เรียกลูกค้ามาดู EP 8เหรอ จริงๆไม่ดู EP นี้ก็ถือว่าพลาดนะ เพราะเดี๋ยวจะคุยกับคนอื่นใน EP 9ไม่รู้เรื่องแล้ว รู้สึกว่ามันเป็น
เออ
EP ที่ค่อนข้าง พลิกผัน
อืม จบแล้วเหรอ
แต่จะพลิกผันไปทางไหน
อืม
อ่า
ก็อยากให้มาดูเยอะๆ เอาจริงๆตื่นเต้นทุก EP แหละ เวลาที่แบบว่า EP มันจบแล้วไปแบบดูคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกแบบอุ้ยทุกคนจะคิดยังไงนะ
อืม
EP นี้ก็รอดูเหมือนกันเพราะว่ามีจุดพลิกๆเยอะ
มันแบบ พลิกเรื่อย
อืม
โอเคมาต่อไปน้อง June
มาดู EP 8กันเถอะนะคะ เพราะว่า EP 8วานแมวน้ำเลิกกัน
โอ้โห
ๆอืม
เลยเหรอคืออันนี้น่าสนใจเลยนะ
อันนี้คือแช่งบอ
คือเป็นการ
เดี๋ยววันนี้นะแป๊บหนึ่งที่หนึ่งเทรนไทยเลย
ที่แบบว่าชักชวนแบบพลังบวกเชิงลบมาก
เออพลังบวกเชิงลบปะ
ล้อเล่น ก็ EP นี้ในส่วนของต้นน้ำชมพูละกัน ก็จะมีความตลกโปกฮา ของ แม่ส้มเหมือนเดิม ก็อยากให้ทุกคนมารับแบบพลังงานดีๆ
อืม
แบบความตลกก่อนที่เราจะไปพรุ่งนี้ที่จะแบบไปทำงานกัน
อ่าโอเค
ฟีลนั้น
ต่อไปน้องเลิฟ
ก็มาดูความ น่ารักความข้างรักของแมวน้ำแต่มันจะข้างรักอย่างเดียวหรือเปล่าอ่ะ ก็ต้องรอดู หรือ ฉันจะเจอแม่แล้วฉันเครียดแล้วฉันก็แบบโอ้ my god อีกรอบหนึ่ง
<laughs>
คือเวลาแมวน้ำเจอแม่ทีไรหน้าแมวน้ำจะแบบ
เออ
เหมือนอมทุกข์
ไม่พูดต่อพูดต่อพูดต่อไม่เป็นไร
คุณ หน้าแมวน้ำมันจะอมทุกข์เวอร์เวอร์เข้าใจปะ ก็ลองดูนะคะมันมีอีกหลายปม ให้คลี่คลายว่าแบบ
อืม
จะเลิกอมทุกข์เมื่อไหร่เวลาเจอแม่อะไรเงี้ยเมื่อวันมันแม่ด้วย
เอา
เอา แม่นี้มีบุญคุณอันยัง
<laughs>
ผ่านค่ะ
โอเค ก็ สำหรับ EP 8ใครที่รอซีนอะไรอยู่ ถ้าไม่ดูก็จะไม่รู้ว่ามีซีนนั้นจริงๆหรือเปล่า
อ่า
อืมคืนไหน
เอางี้คือ เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยแมวน้ำอาจจะแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับคุณวานสองคนนี้ก็อาจจะ
คืออะไรอะ
อ่ะสองคนนี้น่าสนใจนะอะไรนะของ June กับ Mewnich อ่ะก็อาจจะต้องไปลุ้นไงว่าสรุปแม่จะคิดยังไงอันนี้ก็คือน่าดูละหนึ่งสองคือคุณวานกับแมวน้ำนี่คิดว่าอาจจะมี ตัวละครเพิ่มหรือเป็นตัวละครลับที่มาแทรกระหว่างเราหรือเปล่าหรืออาจจะไม่แทรกก็ได้ ต้องรอดูนะคะคืนนี้
ใครอีกวะ
ใครอ่ะเนี่ยก็กำลังคิดอยู่ว่าใคร
คือนักแสดงยังงงเลยว่าเอ๊ะใครนะ
เออใครอ่ะ
ใครจะรู้ อาจจะมีตัวละครใหม่มาทำอะไรสักอย่าง ใน
หันร้อยหันร้อยหันร้อยค่ะหันร้อยก่อน
เรื่องนี้ใช่ไหม เรื่องนี้
เรื่องนี้สิ
เรื่องนี้หรือเรื่อง
ใช่ไหมซีน
เธอ
หน้าเอางี้
โอ้โห
เรื่องนี้หรือเรื่องหน้า
เรื่องนี้เรื่องนี้
ซีนเสื้อกล้ามต้องมาแล้วเสื้อกล้ามไหนอะ
ใครใส่เสื้อกล้าม
ซีนเสื้อกล้ามไหนเหรอ
อะไรอะ อะไรกัน
อ๋อพี่มิวใส่เสื้อกล้ามซีนพรี
อ๋อเห
ฮะ
เซนต์
รอ
ซีน present ไง
ยังไม่ไปเหรอเป็นซีนที่ยังไม่ไปเหรอ
เดี๋ยวต้องรอดูไงจ๊ะคือถ้าเราพูดอย่างเงี้ยแฟนๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็อันเดิมป้าแต่ใครจะไปรู้มันอาจจะมีอะไรใหม่ๆที่มากกว่าเดิม
สรุปตัดออกไม่ถึงว่าไม่ตัดออกอากาศนะตัดออกไปเลย
โอ้โห ตัดพี่ออกไปตอนนี้เลย
เออ
แล้วก็ ขอคนละหนึ่งท่าเมื่อดู EP 8จบจะมีอาการแบบไหนสำหรับสปอย EP 8
โอ้ยแปดเหรอ
โอ้ย อันนี้คือ ปวดหัวกับทุกคนไม่ใช่ <laughs> ท่าหนึ่งอ่ะ
อันหนึ่ง
ต่อไปใครดี เราทำพร้อมกันไหมเราทำค้างแล้วให้คนแคปไหม
อ่ะ อ่ะ
โอเค
พร้อมแคปนะคะทุกคนพี่มิวเอาฟิลเตอร์เปลี่ยนก่อน่ดี
หนึ ง เอายัง
<laughs> เดี๋ยว
เอายัง
ขออนุญาตขอโทษขอโทษขอโทษ มา
ๆหนึ่งสองสาม
โคจะเศร้า
เอ้าอาจจะเขินจนปิดหน้าเอ้า
แต่เมื่อกี้สี่คนไม่มีใครทำเหมือนกันเลยนะ
จริงเหรอไม่เห็นเลยอ่ะ
ใช่ ไม่เป็นไรเอาตาม feel ทุกคน
ได้เดี๋ยวต้องไปเข้าไปดูในสองใน X ใครที่แบบแคปหรือว่าเอามีมพวกเราในไลฟ์อย่าลืมนะคะ ติด #WhaleStorexoxo EP8 นะคะ เดี๋ยวเข้าไปส่อง
ขับ
เอ้า
นั่น
เปลี่ยนเอ้า
หลุดอีกละ แม่อาจจะตามอยู่ ชมพูเป็นยังไง
ใจเย็นๆน้องมือใหม่หัดไลฟ์ครั้งแรกโห
<laughs>
น้องอาจจะยังไม่ค่อยชินไม่ค่อยชินไม่เป็นไร ไม่เข้าใจได้ เผลอกดไปหรือเปล่า
มีคนบอกว่าไม่รู้จะเชื่อใครเลยตอนนี้
เธอคอมเมนต์ฉันเธออ่านตรงไหนไม่รู้จะเชื่อใคร
มีคนบอกว่าในนี้ใครปกติบ้าง
อย่าให้อยู่ด้วยกันค่ะสี่คนนี้
ไม่มีเลย
และอย่าให้ได้เล่นเกมด้วยกันด้วย
มีคนบอกเม็ดมาก
โอ๊ย <laughs> พวกเราคือแก้วมังกรค่ะ
เดี๋ยวแฟนคลับจะเอาไปแปลแล้วก็อะไรคือเม็ด ซีดเมนี่ซีด
<laughs> เอ๊ะ ไปไหนแล้ว
มีเมนอะไรน่าอ่านบ้างทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยสิ
เอาใหม่เอาใหม่ เรามาอ่านคอมเมนต์แฟนๆไหม
อืม นะ
มาแล้ว มาแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ทุกคนถ้ามันหลุดอีกอะทุกคนไลฟ์ไปเลยนะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
เออ ไม่เราจะไม่ทิ้งเธอ เรายังมีเวลารอเธออยู่อีกตั้งครึ่งชั่วโมงเลย
เราไลฟ์ถึง2 ทุ่มนะรู้ยัง
อ้าวเหรอ โอ้โหโคตรจะเศร้าอ่ะ
คือเราก็ต้องให้เขาแฟนคลับไปเตรียมตัวในการคือแฟนคลับดูไลฟ์แล้วปุ๊บเปิดทีวีต่อเลย
หนูว่านะแฟนคลับ ต้องเตรียมอะไรดีอะ ไม่รู้จะต้องทิชชู่หรือว่าต้องแบบ ซ้อมกรีดเหรอบริหารกล้ามเหรอบริหารกล้ามเนื้อที่ ไม่รู้อ่ะ แก้มดีกว่าหัวใจเอางี้
ทิชชู่ไม่ต้องใช้ละ
ในระหว่างที่เรานั่งดูคอมเมนต์ของแฟนๆ ก็อยากจะฝากหน่อย เราจะมี Final EP นะคะ fan Meeting อย่าลืมนะคะ
ครับ
กดบัตรได้ตั้งแต่อาทิตย์นี้นะคะ วันที่ 17 สิงหานี้แล้วนะจ๊ะ มาเจอกับพวกเรานะ
ครับผม
กับนักแสดง WhaleStorexoxo นะจ๊ะ
ครับผม
อุ๊ย จะผิดไหมโอ้ เดี๋ยวนะ ไม่เอา <laughs> คอมเมนต์ที่ขอไม่อ่านนะจ๊ะ
หลังจบ EP 8มาไลฟ์ไหมไม่มาแล้วทุกคนเพราะงั้นมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้เลยตอนนี้
ใช่ สาธุ99ขอให้กดได้ค่ะ ก็เรามาอวยพรดีกว่า ขอให้แฟนๆ กดได้ทุกคน หรือว่า
อืม
เอาก่อน เอากดให้ได้ให้ก่อน กดได้ให้ เอ้ย กดให้ได้ก่อน
กด
<laughs> พูดอะไรไม่รู้เรื่อง ขอให้แฟนๆกดได้นะจ๊ะ แล้วก็มาเจอพวกเรากับนักแสดงคุณวานร้านชำนะจ๊ะ มา
ค่ะ แล้วก็ฝากเพลงด้วยนะคะซีรีส์เรื่องนี้มีเพลงประกอบสองเพลง เพลงเร็วเพลงหนึ่งเพลงช้าเพลงหนึ่ง
เฮ้ยฉันอยากรู้ว่าเพลงเธอเรียกว่าอะไรนะอะไรนะ
ไปฟังกันได้ฮะ
เหนื่อยจะถามเหรอ
เหนื่อยจะถามค่ะ
ตอน
เอ้ยอยาก
ซี
นั้นเคยพูดว่าเหนื่อยพูดอ่ะ
ลองร้องยังไงนะลองต้นว่ายังไงนะ
ตอน
เหนื่อยที่ต้องถามว่ารักของเรา มันจริงใช่ไหม
ตอน
เฮ้ย อะไร
ตอนนั้น ตอนนั้นมีคนโปรโมทเพลงเนี้ยไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนพูดว่าเหนื่อยจะพูดนะ
ก็นี่ไง
อ๋อ
<laughs> นี่ไง นี่ปะนี่ปะฉันปะ
เออ
เหนื่อยจะพูด
ฉันเอง
เออเหมือนอ๋อด้วย ตอนที่เราไปดูหนังเลยปะ
ฝากเพลงเหนื่อยจะพูดเลยทุกคนงง
อะไรนะ
หมายถึงว่าตอนนั้นที่เธอฝากเพลงไงแล้วทุกคนงงว่าเพลงไหนนะ
เออ
เอ้ยมัน
เออ
นี่ว่าน่านี่น่าจะพูดว่าเหนื่อยจะพูดแต่นี่น่าเบื่อเบื่อจะถามปะ สักคนอ่ะเออพูดในโรงหนัง
เออเออสักอย่างน่ารักดี
<laughs> แต่แฟนๆเขาจำเพลงเธอได้นะเลิศ
เออ
เออ
เฮ้ยจะสองทุ่มแล้วสองทุ่มแล้วทุกคนมีใครแบบเตรียมตัวแล้วไหม หรือว่าตอนนี้เราควรจะปล่อย Mewnich ออกจากรถก่อน <laughs> เอ็นดูน้องอ่ะ
Mewnich หนูลูกอยู่กับพี่อยู่หรือเปล่า
อยู่กับพริบตาปิบๆ
อ๋อโอเค
เอางี้โอ้เดี๋ยวกันนะอย่าเพิ่งไปกันนะทุกคน รู้สึกว่าสัญญาณเริ่มบอยู่แล้ว อ่ะก่อนที่เราจะออกจากไลฟ์นะคะ ก็ยังจะขอฝาก Final EP นะคะ fan meeting กดบัตรได้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมนี้นะจ๊ะอ่ะก่อนไปเราส่งกำลังใจ
ที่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 ไหนที่ไหนมีคนถามว่ากดที่ได้ที่ไหนคะ
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ปะ
ใช
ใช่ไหม
่
ใช่อ่ะแล้วก่อนที่เราจะไปดูซีรีส์กันนะคะ เรามาโพสท่าให้แฟนๆได้แคปกันดีกว่า
เพราะถ้าอะไรอ่ะ
อ่ะเริ่มเลย
อะไรก็ได้เหรอ
ท่าอะไรอะ ไม่หูปลาวาฬนะ ใครชอบของหูปลาวาฬนะ
อุปวานทำยังไงอะ
เอาโพสท่าที่เป็น character ตัวเองก็ได้มา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค เดี๋ยวเราไปดูซีรีส์กันดีกว่า เตรียมตัวนะจ๊ะไว้เจอกัน
ครับผม
โอเค
ไว้เจอกันนะคะ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
ฝากแฮชแท็กด้วยนะคะ
เดีย อย่าลืมนะคะ #WhaleStorexoxo EP8 นะจ๊ะ เดี๋ยวพวกเราเข้าไปส่องนะ โอเค บาย
บ๊ายบาย